ขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยม ณ ขณะนี้กำลังชม พาญาติโยมชมบริเวณวัดป่าทรายแก้ว วันนี้เป็นวันที่ 8 เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 เป็นวันทำบุญคล้ายวันอายุวัฒนมงคลของอาตมา ซึ่งอาตมามีนามชื่อว่าพระอาจารย์สาคร สิริคุตโต ครบรอบ 41 ปี 20 พรรษาในวันนี้ ซึ่งคณะศรัทธาญาติโยมได้มาน้อมนำถวายผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างบันไดพระมหาวิหารมณฑป ใช้งบทั้งสิ้น 700,000 กว่าบาท ดังนั้นในวันนี้จึงขอเรียนเชิญเจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนร่วมกันเป็นเจ้าภาพถวายผ้าป่า สิ่งที่วัดป่าทรายแก้วจะได้ดำเนินงานก่อสร้างต่อไปก็คือ รูปแบบต่างๆของอาคารไม่ว่าจะเป็นเทคานชั้น 2 แล้วก็โครงหลังคาที่จะต้องหางบประมาณนั้นมาสร้างดำเนิน ภายในมหาวิหารแห่งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อาตมาจึงขอบอกบุญไปยังคณะศรัทธาสาธุชนทุกๆท่านที่ได้ยิน วันนี้ก็ได้น้อมนำศรัทธามาร่วม ปัจจัยคนละเล็กคนละน้อย ร่วมศรัทธาสร้างบุญบารมีที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ก็ขอฝากบุญบารมีนี้ให้กับคณะศรัทธาสาธุชนทุกๆท่านได้มาร่วมกันทำบุญณวัดป่าทรายแก้ว ซึ่งภายในวัดป่าทรายแก้วนั้นจำนวนทั้งสิ้น 21 ไร่ 3 งาน 4 ตารางวา ในการก่อสร้างที่ใหญ่ยิ่งใหญ่ตอนนี้ก็คืออาคารมหาวิหารมณฑป ซึ่งงบประมาณในการใช้นั้นมากมาย ยังขาดจตุปัจจัยอีกเป็นจำนวนมาก จึงขอฝากคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวายปัจจัยตามกำลังศรัทธา ขอให้ทุกท่านจงมีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ นิพพานสมบัติ ถ้วนหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร ขอเรียนเชิญคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ บริจาคทรัพย์ตามกำลังศรัทธา หมายเลขบัญชี 091-103-9060 ชื่อบัญชีพระสาคร ซาบัวน้อย ธนาคารกสิกรไทย ขอเจริญพร